อัปเดตสภาพอากาศในวันที่ 5 กันยายน 2568 พายุโซนร้อนบริเวณใกล้กับประเทศญี่ปุ่น พายุเผผายังคงมีกำลังแรงเป็นพายุโซนร้อน จับตาหย่อมความกดอากาศต่ำที่ก่อตัวฝั่งตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์จะทำให้ประเทศไทยมีร่องมรสุมกำลังแรง หลังจากนี้พายุจะเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ แนวโน้มสภาพอากาศจะเป็นเช่นไรติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งแจ้งเตือน เลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาด คลิปดีๆ จากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศกราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิปวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างแลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ อัปเดตสภาพอากาศในวันนี้วันที่ 5 กันยายน 2568 ติดตามการก่อตัวของพายุในมหาสมุทรแปซิฟิกในวันที่ 5 พายุเพพาเคลื่อนตัวใกล้กับประเทศญี่ปุ่นมีกำลังแรงเป็นพายุโซนร้อนส่วนหย่อมความกดอากาศต่ำที่ก่อตัวบริเวณฝั่งตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์นั้นจะเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนบนพายุเพพาจะทำให้หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณหัวเกาะลูซอนประเทศฟิลิปปินส์นั้นมีกำลังอ่อนเนื่องจากในระยะนี้พายุลูกใดมีกำลังแรงกว่าจะเหนี่ยวนำเอาความชื้นไปเลี้ยงพายุทำให้หย่อมความกดอากาศต่ำที่ก่อตัวไม่สามารถพัฒนาเป็นพายุดีเปรสชันได้ในช่วงวันที่ 5 ไปจนถึงประมาณวันที่ 8 กันยายนแต่เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำที่จะเคลื่อนลงมาปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนร่องมรสุมที่พาดผ่านประเทศไทยอาจสวิงขึ้นลงระหว่างภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนลงมาที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคตะวันออกและภาคใต้จะมีฝนจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ช่วงวันที่ 7 เป็นต้นไปมีแนวโน้มว่าฝนจะตกหนักบางแห่งจากร่องมรสุมทวีกำลังแรงกว่าเดิมเนื่องจากพายุได้เคลื่อนตัวมาที่ทะเลจีนใต้เรียบชายฝั่งประเทศจีนแต่จะทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้าปกคลุมประเทศไทยมีกำลังแรงช่วงวันที่ 8 กันยายนเป็นต้นไปมีแนวโน้มว่าพายุจะเคลื่อนตัวต่ำลงเรียบชายฝั่งบริเวณประเทศจีนและอาจเคลื่อนลงสู่บริเวณอ่าวตังเกียพายุนี้จะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนระหว่างวันที่ 10 กันยายนและสลายตัวเมื่อเจอกับมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมที่ประเทศจีนตอนใต้โดยพายุนี้จะส่งผลกระทบให้ประเทศไทยตอนบนจะมีฝนกลับมาตกใหม่อีกครั้งช่วงระหว่างวันที่ 10 ไปจนถึงประมาณวันที่ 14 กันยายนหลังจากนั้นให้เตรียมรับมือความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจะแผ่ลงมาปกคลุมที่ประเทศจีนตอนใต้ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนฝนจะลดน้อยลงฝนจะมาตกหนักตกแช่อยู่ที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นพื้นที่ถัดจากบริเวณตอนบน เพราะมีมวลอากาศเย็นผลักดันร่องมรสุมให้เคลื่อนตัวต่ำลง ส่วนประเทศไทยตอนบนใกล้กับมวลอากาศเย็นอากาศจะแห้งจมตัว การก่อตัวของกลุ่มเมฆฝนในช่วงหลังกลางเดือนกันยายนเป็นต้นไปจะเริ่มมีฝนลดน้อยลงที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนค่ะ ส่วนปริมาณฝนที่เกิดขึ้นในระยะนี้ยังมีฝนตกหนักได้บางแห่ง เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้และร่องมรสุมยังคงพาดผ่านประเทศไทย ภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ฝนจะตกหนักจากร่องมรสุม ส่วนภาคตะวันออกและภาคใต้ ฝนจะตกหนักจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งเป็นลมประจำฤดูฝน พัดพานำความชื้นจากมหาสมุทรอินเดีย ผ่านบริเวณทะเลอันดามันอ่าวไทยเข้าปกคลุมประเทศไทยค่ะ บริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณ40%ของพื้นที่ โดยจะมีฝนตกหนักบางแห่ง ได้แก่จังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ส่วนใหญ่จะเป็นภาคเหนือตอนล่าง อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 22-26 องศาเซลเซียส สูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส ทิศทางของลมแปรปรวนพัดด้วยความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองประมาณ70%ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง ได้แก่ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 22-25 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 32-34 องศาเซลเซียส ลมแปรปรวนพัดด้วยความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองประมาณ70%ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง ในจังหวัดสุพรรณบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 22-26 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 31-33 องศาเซลเซียส ลมแปรปรวนพัดด้วยความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองประมาณ80%ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง ได้แก่นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 23-25 องศาเซลเซียส สูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ 1-2 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนองประมาณ60% ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง ได้แก่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานี อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 21-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดประมาณ 32-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมีฝนฟ้าคะนองประมาณ70%ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง ได้แก่ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และจังหวัดตรัง อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 23-25 องศาเซลเซียส สูงสุด 28-31 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่ภูเก็ตลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองประมาณ70%ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 25-27 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 32-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปริมาณฝนทั่วไทยยังมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยบริเวณประเทศไทยนั้นจะมีร่องมรสุมพัดผ่าน ภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ฝนจะตกแช่ตกนาน ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงดึกก็มีฝนบริเวณดังกล่าวด้วยค่ะกราบขอบคุณ FC ที่ส่งข้อมูลข่าวสาร บางพื้นที่ฝนตกจนเกิดน้ำท่วม เช่นในจังหวัดอุบลราชธานี ส่วนภาคเหนือมวลน้ำจากตอนบนเริ่มไหลบ่าลงมาแล้ว ภาคเหนือตอนล่างเตรียมรับมือ น้ำเหนือไหลบ่าอาจเข้าท่วมพืชไร่พืชสวนและนาข้าวของท่านค่ะ ติดตามลมระดับฐานเมฆในวันนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้าปกคลุมบริเวณภาคใต้ตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์จนถึงจังหวัดนราธิวาสมีกำลังค่อนข้างแรงเพื่อเข้าไปเลี้ยงหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณฝั่งตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์และพายุเพผากำลังเคลื่อนตัวไปที่บริเวณประเทศญี่ปุ่นเหนี่ยวนำเอามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ไปเลี้ยงทั้งพายุบริเวณฝั่งตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์และพายุโซนร้อนเพผ่าค่ะส่วนหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมที่ประเทศอินเดียจะเป็นแนวร่องมรสุมที่พาดผ่านประเทศไทยระยะนี้ปริมาณฝนที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่จะตกตอนล่างของไทยคือภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกรวมทั้งภาคใต้ส่วนตอนบนเริ่มมีลักษณะของอากาศแห้งจมตัวคือมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมทำให้เกิดฝนลดน้อยลงบริเวณตอนบนของไทยประกอบกับลมพัดค่อนข้างอ่อนโดยเฉพาะมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งเป็นลมระดับฐานเมฆปัจจัยของลมระดับ 5,500 เมตรหรือ 500 เฮกโตปาสคาลเป็นลมระดับสูงจากภาคพื้นดินขึ้นไปไม่สัมผัสกับตัวมนุษย์จะนำพาความชื้นหากเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดจากประเทศจีนจากแผ่นดินเข้ามาปกคลุมบริเวณใดบริเวณดังกล่าวอากาศจะแห้งจมตัวในระยะนี้วันที่ 5 กันยายนเริ่มมีลมตะวันออกเฉียงเหนือลมระดับบนพัดมาปกคลุมที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนโอกาสที่จะมีฝนค่อนข้างน้อยในบริเวณดังกล่าวค่ะ กลุ่มเมฆฝนที่ก่อตัวในวันนี้บริเวณภาคเหนือจะเหลือเพียงภาคเหนือตอนล่างมีฝนตกหนักบางแห่งเช่นอำเภอแม่สอดพบพระอุ้มผางจังหวัดตากส่วนกำแพงเพชรอำเภอโกสัมพีนครอำเภอเมืองคลองลานปางศิลาทองจังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอเมืองเพชรบูรณ์หนองไผ่ชนแดนบึงสามพันเป็นฝนเล็กน้อยส่วนตอนบนของภาคเหนือท้องฟ้าเริ่มโปร่งค่ะถึงแม้ว่าจะมีความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุมอยู่ที่เชียงใหม่และแม่ฮ่องสอนก็ตามค่ะปริมาณฝนเริ่มลดลงท้องฟ้าจะโปร่งเมฆจะน้อยเนื่องจากตอนบนมีมวลอากาศเย็นไอโซบาที่ 1012 ปกคลุมต่ำลงมาจนถึงบริเวณประเทศจีนตอนใต้ค่ะภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนตกหนักบางแห่งในจังหวัดนครพนมอำเภอนาว่าศรีสงครามโพนสวรรค์ท่าอุเทนอำเภอเมืองนครพนมปลาปากวังยางเรนูนครนาแกและธาตุพนมค่ะ จังหวัดกาฬสินธุ์จะมีฝนตกหนักฝั่งตะวันออกของกาฬสินธุ์ที่เขาวงนามนกุฉินารายณ์อำเภอเมืองกาฬสินธุ์อำเภอดอนจานสหัสขันธ์สมเด็จคำม่วงสามชัยฝนจะตกฝั่งตะวันออกของจังหวัดกาฬสินธุ์มากที่สุดยกเว้นที่ท่าคันโทหนองกรุงศรีจะมีฝนน้อยค่ะมาจนถึงห้วยเม็กยางตลาด จังหวัดมหาสารคามจะมีฝนเล็กน้อยที่พยัคฆภูมิพิสัยยางศรีสุราษฎร์นาดูนนาเชือกวาปีปทุมค่ะส่วนจังหวัดขอนแก่นนั้นมีฝนเล็กน้อยได้ที่อำเภอหนองสองห้องเปือยน้อยโนนศิลาอำเภอพล จังหวัดร้อยเอ็ดวันนี้มีฝนตกหนักช่วงประมาณ 0 นาฬิกาจนถึงประมาณ 4 นาฬิกาหรือ 5 นาฬิกาเลยค่ะฝนตกหนักมากเพราะในจังหวัดมุกดาหารนครพนมสกลนครฝนตกหนักจนถึงกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดจึงมีฝนตกหนักตอนบนได้แก่อำเภอเมยวดีหนองพอกโพชัยโพนทองเสรภูมิจังหารทวัดบุรีอำเภอเมืองอาจสามารถทุ่งเขาหลวงฝนจะตกหนักบางพื้นที่เป็นสีแดงเข้มเลยค่ะส่วนที่พนมไพรหนองฮีโพนทรายสุวรรณภูมิเกษตรวิสัยปทุมรัฐจตุรพักษ์พิมานเมืองสวงมีฝนได้เล็กน้อยค่ะ จังหวัดสกลนครเขตติดกับจังหวัดนครพนมฝนตกหนักตอนล่างของสกลนครเริ่มตั้งแต่พันนานิคมนิคมน้ำอูนกุดบากอำเภอเมืองกุสุมานโพนาแก้วโพศรีสุวรรณเต่างอยและภูพานตกหนักถึงหนักมากเป็นพื้นที่สีแดงจังหวัดบึงกาฬมีฝนได้เล็กน้อยที่พรเจริญเซกาบุงคล้า จังหวัดอำนาจเจริญยโสธรมีฝนตกหนักครอบคลุมกันทั้งจังหวัดเลยค่ะและมุกดาหารตกหนักถึงหนักมากทุกอำเภอเช่นกันค่ะจังหวัดอุบลราชธานีมีฝนตกหนักตอนบนได้แก่อำเภอเขมราชนาตาลกุดข้าวปุ้นและโพไซ ส่วนฝั่งตะวันตกของอุบลราชธานีมีฝนเล็กน้อยตั้งแต่เขื่องในม่วง 30 เหล่าเสือโก้ก ตระการพืชผล ตาลสุม ดอนมดแดง อำเภอเมืองอุบลราชธานี อุบลราชธานีตอนล่างจะมีฝนเกิดขึ้นที่บุญทริก นาจรวย และน้ำยืนค่ะ จังหวัดศรีสะเกษตอนบนมีฝนที่ศิลาลาด ราศีสไลบึงบูรโพศรีสุวรรณ ยางชุมน้อย เมืองจันทร์ อุทุมพรพิสัยค่ะ จังหวัดบุรีรัมย์ สุรินทร์ตอนบนจะมีฝนตก บางพื้นที่จะเป็นฝนตกหนัก เช่นที่สุรินทร์ตอนบน คืออำเภอชุมพลบุรีจะมีฝนตกหนัก ส่วนอำเภออื่นๆ เช่น ท่าตูม รัตนบุรี โนนนารายณ์ สนม จอมพระ ขวาวสินรินทร์ ศรีขอรภูมิ สำโรงทาบ เป็นฝนเล็กน้อยค่ะ จังหวัดบุรีรัมย์ตอนบน ฝนตกหนัก นาโพบ้านใหม่ชัยพจน์ พุทธไทยสงฆ์ จนถึงอำเภอแคนดง สตึก คูเมือง บ้านด่าน ตอนบนหนักมาก บริเวณใกล้กับอำเภอเมืองบุรีรัมย์ฝนน้อยค่ะ จังหวัดนครราชสีมามีฝนตกหนักได้บางแห่ง โดยเฉพาะฝั่งตะวันตกใกล้กับจังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอด่านขุนทด เทพารักษ์ สีคิ้ว สูงเนิน ขามทะเลสอ โนนไทย พระทองคำ บัวใหญ่ ขามสแกแสง อำเภอคง ศรีดา โนนแดง พิมาย เฉลิมพระเกียรติ จักราช หนองบุญมาก อำเภอเมืองนครราชสีมา มีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ จังหวัดชัยภูมิ มีเมฆเข้ามาปกคลุมเล็กน้อยที่ภักดีชุมพล หนองบัวละเว เทพสถิต ซับใหญ่ จัตุรัส บ้านเข้า อำเภอเมืองชัยภูมิ และเนินสง่าค่ะ ส่วนภาคกลาง ภาพถ่ายดาวเทียม ช่วงเช้าประมาณ 0 นาฬิกาจนถึงประมาณ 5 นาฬิกา จังหวัดนครสวรรค์ แม่เปิล แม่วง ชุมตาบง มีฝนตกหนัก จังหวัดกาญจนบุรี ไซโยก พนมทวน บ่อพลอย อำเภอเมือง ท่าม่วง ท่ามะกา ด่านมะขามเตี้ย จังหวัดราชบุรี บ้านโป่ง โพธาราม จอมบึง สวนผึ้ง บ้านคา ปากท่อ อำเภอเมือง ฝนตกเล็กน้อยค่ะ นครปฐมมีฝนตั้งแต่กำแพงแสนบางเลน อำเภอเมือง ส่วนตอนล่างฝนตกหนักมากค่ะ โดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากที่นครปฐมบางพื้นที่ อำเภอสามพราน พุทธมณฑล นครชัยศรี และอำเภอเมืองนครปฐมค่ะ จังหวัดสมุทรสาคร สมุทรสงคราม สมุทรปราการ กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี มีฝนตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะที่สมุทรปราการใกล้กับแนวชายฝั่ง ฝนตกหนักมากค่ะ ภาคตะวันออก ช่วงประมาณ 0 นาฬิกาจนถึงช่วงเช้า จังหวัดนครนายก มีฝนตกหนัก โดยเฉพาะอำเภอเมืองนครนายก ปากพลี อำเภอบ้านนา อำเภอองครักษ์ ตอนบนของปราจีนบุรีฝั่งตะวันตกประจันตคาม อำเภอเมืองศรีมโหสถ บ้านสร้างฝนตกหนักมาก ส่วนที่กบินทร์บุรีศรีมหาโพธิ์นาดี มีฝนบางพื้นที่ค่ะ จังหวัดฉะเชิงเทรามีฝนปกคลุมกันทั้งจังหวัดเลยค่ะ และมีฝนตกหนักบางแห่ง เช่นตอนบนของจังหวัดฉะเชิงเทราคือบางน้ำเปรี้ยว บางคล้า ราชสาร อำเภอเมือง อำเภอบางปะกง บ้านโพ แปลงยาว สนามชัยเขต ท่าตะเกียบ ส่วนจังหวัดสระแก้วมีฝนตกหนักที่วัฒนานคร อรัญญประเทศ เขาฉกรรจ์ วังน้ำเย็น วังสมบูรณ์ จังหวัดระยองมีฝนตกหนักมากในช่วง0 นาฬิกาจนถึงช่วงเช้าใกล้กับแนวชายฝั่ง อำเภอเมืองระยอง อำเภอบ้านฉาง นิคมพัฒนา บ้านค่าย วังจันทร์ อำเภอแกลง เขาชะเมา ส่วนปลวกแดงจะมีฝนเล็กน้อยค่ะ จังหวัดจันทบุรีมีฝนตกหนักบางแห่ง เช่น อำเภอเมืองจันทบุรี อำเภอมะขาม ส่วนฝั่งตะวันตกใกล้กับบริเวณจังหวัดระยอง จะมีฝนตกหนัก ได้แก่อำเภอแก่งหางแมว อำเภอนายายอาม พื้นที่อื่นๆโป่งน้ำร้อนสอยดาว อำเภอขลุง อำเภอเมืองจันทบุรี เขาคิชกูฏ จะเป็นฝนเล็กน้อยค่ะ จังหวัดตราด เมฆฝนเข้ามาปกคลุมยกเว้นอำเภอคลองใหญ่ มีบางแห่งเท่านั้นที่มีฝนเป็นฝนปรอย จังหวัดตราดมีฝนตั้งแต่บ่อไร่เขาสมิง อำเภอเมืองตราด และเกาะช้างค่ะ พื้นที่ถัดไปบริเวณภาคใต้ช่วงเช้าจะมีเมฆครึ้มปริมาณฝนเป็นฝนปรอยได้เล็กน้อยด้านรับลมมรสุม คือระนองพังงาภูเก็ตและกระบี่ค่ะ อัปเดตพื้นที่เกิดฝนสะสมมีฝนตกเกิดขึ้น พื้นที่ใดเป็นสีแดงสีเหลืองบริเวณดังกล่าวมีโอกาสเกิดฝนขึ้นได้ เช้าวันนี้ประมาณ 5 นาฬิกาที่ภาคเหนือท้องฟ้าโปร่งเกือบทั่วทั้งภาคเลยค่ะ ฝั่งตะวันออกมีฝนบางๆเบาๆเช่นที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายเป็นฝนปรอย อำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลก อำเภอเมืองเพชรบูรณ์หนองไผ่ บึงสามพัน มีฝนได้เพียงบางเบาและที่ชนแดนค่ะ ช่วงเช้าฝนส่วนใหญ่จะตกอยู่ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม มุกดาหาร อำนาจเจริญ ยโสธร อุบลราชธานีค่ะ ฝนจะตกอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยช่วง 5 นาฬิกาถึง 6 นาฬิกาที่จังหวัดหนองบัวลำพู อำเภอเมือง โนนสัง ศรีบุญเรือง จังหวัดขอนแก่น อำเภอภูผาม่าน สีชมพู ชุมแพ หนองนาคำ เวียงเก่า ภูเวียง หนองเรือ เป็นฝนเล็กน้อยค่ะ ฝั่งตะวันออกของขอนแก่น คืออำเภอซำสูง อำเภอกระนวน อำเภอน้ำพอง คาดว่าจะมีฝนตกหนักจนถึงอำเภอเมือง อำเภอบ้านไผ่ พระยืน มัญจาคีรี โคกโพชัย ชนบทจะมีฝนตกหนักได้บางแห่งค่ะ อำเภอพล อำเภอแวงน้อย แวงใหญ่ มีโอกาสเกิดฝนได้เล็กน้อยค่ะ จังหวัดกาฬสินธุ์คาดว่าจะมีฝนปกคลุมกันทั้งจังหวัด จังหวัดมหาสารคามมีฝนมาจนถึงอำเภอยางศรีสุราษฎร์ ส่วนที่พยัคฆภูมิพิสัยท้องฟ้าโปร่งค่ะ จังหวัดยะโสธรและร้อยเอ็ดตอนบนจะมีฝนตกหนักบางแห่ง จังหวัดร้อยเอ็ดปริมาณฝนตกหนักจะอยู่ตอนบนได้แก่เมยวดีหนองพอกโพชัยโพนทอง เชียงขวัญ เสรภูมิ ทวัดบุรี ทุ่งเขาหลวงค่ะ ตั้งแต่อาจสามารถลงมาจนถึงสุวรรณภูมิ โพนทรายหนองฮีพนมไพร เป็นฝนน้อยค่ะ จังหวัดสกลนคร จะมีฝนเกิดขึ้นด้านฝั่งตะวันออกของสกลนครตั้งแต่อากาศอำนวย พนานิคม กุสุมาน โพนาแก้ว อำเภอเมือง โคกศรีสุพรรณ เต่างอยจะเป็นฝนตกหนักค่ะ ส่วนในจังหวัดนครพนมเป็นฝนเล็กน้อยบางๆเบาๆ โดยเฉพาะฝั่งตะวันตกของนครพนม เริ่มตั้งแต่นาว่าศรีสงครามโพนสวรรค์ ปราปากวังยางนาแก มีกลุ่มเมฆฝนเข้ามาปกคลุม จังหวัดมุกดาหาร มีกลุ่มฝนปกคลุมตอนล่างของมุกดาหารได้แก่ อำเภอเมือง หนองสูง นิคมคำสร้อย และดอนตาล ซึ่งดอนตาลอาจมีฝนตกหนัก ช่วงเช้าวันนี้วันที่ 5 กันยายนค่ะ อำนาจเจริญมีฝนที่ชานุมาน อำเภอเมือง อำนาจเจริญ เสนางคนิคม ปทุมราชวงศา จังหวัดอุบลราชธานีตอนบน อาจมีกลุ่มฝนตกหนักได้บางแห่งที่เขมราชนาตาลกุดข้าวปุ้นโพไซตระการพืชผล ศรีเมืองใหม่ พิบูลมังสาหาร จนถึงอำเภอเดชอุดมนาเยียค่ะ ช่วง 5 นาฬิกาช่วงเช้าฝนจะตกฝั่งตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่วนช่วงบ่าย ฝนจะตกฝั่งตะวันตกไล่ไปจนถึงฝั่งตะวันออก ประมาณ 16 นาฬิกาจะมีฝนตกหนักที่ชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานี ส่วนช่วงประมาณ 23 นาฬิกาฝนเคลื่อนตัวไปปกคลุมที่บึงกาฬนครพนมสกลนครหนองคาย ฝนอาจตกหนักถึงหนักมากบริเวณดังกล่าวจนถึงช่วงเช้าของวันที่ 6 กันยายน บริเวณภาคกลางภาคตะวันออกช่วงเช้าฝนค่อนข้างน้อยค่ะวันนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้าปกคลุมบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกช่วงบ่ายจะเริ่มมีสัญญาณฝนเกิดขึ้นโดยตกหนักได้บางแห่งในจังหวัดนครสวรรค์คาดว่าจะมีฝนตกหนักที่ไผ่สาลีตากฟ้าตาคลีจังหวัดลพบุรีจะมีฝนที่อำเภอโคกสำโรงสะโบดชัยบาดาลพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรีจะมีฝนเล็กน้อยส่วนจังหวัดสระบุรีมีฝนตกหนักตั้งแต่มวกเหล็กวังม่วงแก่งคอยอำเภอเมืองสระบุรีค่ะ ประมาณ 13 นาฬิกาบริเวณภาคกลางจะมีฝนตกหนักที่นครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีลพบุรีสระบุรีอ่างทองสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีส่วนพระนครศรีอยุธยากรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนจะตกหนักในช่วง 17 นาฬิกาไปจนถึง 21 นาฬิกาค่ะเตรียมรับมือกันด้วยค่ะ ภาคตะวันออกด้านรับลมมรสุมวันนี้มีลมพัดแรงช่วงเช้าปริมาณฝนน้อยช่วงบ่ายจะเริ่มมีฝนตกหนักที่ภาคตะวันออกพัทยาสัตหีบระยองปลวกแดงบ้านฉางนิคมพัฒนาบ้านค่ายวังจันทร์อำเภอแกลงเขาชะเมาจังหวัดจันทบุรีสอยดาวโป่งน้ำร้อนเขาคิชฌกูฏแก่งหางแมวนายายอามอำเภอเมืองจันทบุรีอำเภอขลุง ปริมาณฝนจะตกในช่วงเย็นจนถึงค่ำบริเวณภาคตะวันออก โดยมีฝนตกหนักบางพื้นที่ค่ะ ส่วนช่วงเช้าของวันที่ 6 กันยายน ภาคตะวันออกลมพัดเข้าปกคลุมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะทำให้ระยองชลบุรี จันทบุรีและตราดมีฝนในช่วงบ่ายจนถึงค่ำของวันที่ 6 กันยายน หลังจากนั้นฝนจะเคลื่อนตัวไปตกที่นครนายกปราจีนบุรี ฉะเชิงเทราและสระแก้วค่ะ ยิ่งเย็นยิ่งค่ำยิ่งมีฝนตกด้านหน้าเทือกเขาจากแนวปะทะอากาศค่ะ ภาคใต้ฝนสะสมจากโมเดลของ ECMWF ช่วงเช้าแทบจะไม่มีฝนกันเลยค่ะ เข้าสู่ช่วงบ่ายประมาณ 15 นาฬิกา ตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรี อำเภอหนองหญ้าปล้อง แก่งกระจาน จะมีฝนตกหนัก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หัวหิน ปราณบุรี กุยบุรี 300 ยอด อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์จะมีฝนตกหนักบางแห่ง จังหวัดชุมพร ปะทิว ท่าแซะ จะมีฝนตกหนักมาก จังหวัดสุราษฎร์ธานี อำเภอท่าชนะไชยา กลุ่มฝนจะเข้าปกคลุมและมีฝนตกหนักมากที่อำเภอบ้านนาสาร พระแสงเวียงสะ ฝนจะตกหนักบริเวณดังกล่าวค่ะ จังหวัดกระบี่ ที่เขาพนม อำเภอเมืองกระบี่เหนือคลอง คลองท่อม ลำทับ จะมีฝนตกหนัก ส่วนที่ฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราช ทุ่งใหญ่ นาบอน ทุ่งสง จะมีฝนตกหนักด้วยเช่นกันค่ะ จังหวัดตรัง จะมีฝนตกหนักได้บางแห่งโดยเฉพาะตอนบนของจังหวัดตรัง อำเภอรัศดาห้วยยอด วังวิเศษ สิเกา อำเภอเมืองตรัง และอำเภอกันตังค่ะ ส่วนอำเภออื่นๆ ท้องฟ้าค่อนข้างโปร่งค่ะ จังหวัดนครศรีธรรมราช สงขลา พัทลุง ยะลา ปัตตานี นราธิวาส วันนี้ช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำจะมีฝนตกหนักได้บางแห่งค่ะ ฝนสะสมจากโมเดลของ ECMWF คาดการณ์วันที่ 6 กันยายน ปริมาณฝนจะเพิ่มขึ้น เนื่องจากร่องมรสุมจะกลับมามีกำลังแรง ส่วนหย่อมความกดอากาศต่ำที่ก่อตัวในมหาสมุทรแปซิฟิก จะทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดแรง ฝนจะตกหนักตกแรง ในวันที่ 7 กันยายน เป็นต้นไปโดยเฉพาะภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ยังมีโอกาสเกิดฝนตกได้อีกครั้งค่ะ วันที่ 10 กันยายนเป็นต้นไปมีแนวโน้มว่าหย่อมความกดอากาศต่ำที่มีการก่อตัวในทะเลจีนใต้ตั้งแต่วันที่ 5 นั้น ได้ทวีกำลังแรงและพัดเลียบชายฝั่งประเทศจีน ผ่านเกาะฮ่องกง เลียบชายฝั่งผ่านเกาะไหหลำลงสู่อ่าวตังเกีย ปริมาณฝนจึงตกต่อเนื่อง เนื่องจากมีพายุลูกใหม่จะเคลื่อนเข้าสู่บริเวณสปป.ลาว เวียดนาม ทำให้ประเทศไทยตอนบนกลับมามีฝนอีกครั้ง จากลมตะวันตกเฉียงใต้ และเส้นทางของพายุลูกใหม่ ในเดือนกันยายนนี้ประมาณวันที่ 9 กันยายนเป็นต้นไป จนถึงประมาณวันที่ 18 กันยายนค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าว วันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ